คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอนเด้อทุกคน ก็โอเค ใครยังไม่ได้รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ก่อนรับชมพูดผิดพูดถูกขออภัยกันด้วยนะครับมา ก็ไม่ได้ลงหลายวัน สำหรับของค่าย PG นะครับไป อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วย อ่ะโอเคนะครับมา ของจริงไม่พูดเยอะเจ็บคอ อ่ะ240อ่ะ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะทุกคนหลังจากที่หายไปหลายวันนะสำหรับค่าย PG นะครับ ไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับผมใครที่ยังคิดถึงกันอยู่ก็ฝากกดไลค์ด้วยของจริงไม่พูดเยอะ อ่ะขออนุญาตกดหยุดไปเลยนะครับ884อ่ะโอเคสวยครับ อะไรต่อไหม โอ้โหอะไรครับเนี่ย เกินไปวะนะ ถ้ามาอย่างนี้นะครับน้ำตาจะไหลทุกคน <laughs> หัวจะปรวดนะครับนะ อ่ะโอเค ก็ขออีกไม้แล้วกันนะครับไปเบส30จะซื้อได้ไหมเนี่ย 2,250 โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน นั้นจะซื้อไปสัก 1,500 นะ วันๆยังหวานอยู่หรือเปล่านะครับมารับชมพร้อมกันทุกคน อ่ะมาดูกันเลย มาบ9ให้768นะครับสวยพี่สวย เต็มคาราเบลนะครับดอกนี้นะกดหยุดไปเลยนะครับ1เอ้ย816โอ้โหระบบลวนกันเลยทีเดียวนะเกินไป อ่ะโอเคเป็นไปได้สวยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยเด้อวัยรุ่นเด้อ นะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะเจ็บคอโอ้ย 4,700 นะครับหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวเด้อ ผมบอกแล้วนะครับว่าเราจัดกันแบบเต็มคาราเบลนะครับนะ ดูดันไม่เกรงใจใครนะ <laughs> โคตรสุดนะครับ อ่ะโอเค 5,540 นะครับก็ทุนเราพันกว่านะทุกคนก็ถือว่าบวกมาพอสมน้ำสมเนื้อนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะเดี๋ยวมันจะดูดเอาเด้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับผม